สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม EXTra Sound Production นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเซตเครื่องเสียงเพื่อที่จะ เล่นคอนเสิร์ต Jazz กับ Tattoo Colour นะฮะซึ่งมาเฉพาะมือกีตาร์กับนักร้องนะครับอ่ะผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นถ้า sound ออกมาไม่ดีอย่าว่ากันนะครับ ผมสายลำเพลินครับ ครับผมมาเริ่มที่ตู้กันเลยนะฮะตู้ผมก็
Check one
กลางแหลมเป็น P Audio นะฮะ Phantom นะฮะ P Audio Phantom นะฮะก็ตู้หนึ่งก็ตกราวๆเกือบ 6,000 บาทนะครับ ซึ่งใช้เป็น1คูณ1ส่วนตู้ low หรือตู้เบสนั้น sub นั้นผมเป็น AJ Audio Jockey B 2001นะฮะเป็นปาก 21 นิ้วนะฮะปกติก็ซื้อมาเผื่อกลางแจ้งด้วยแหละครับ แต่ก็ใช้ในร่มด้วย ตัวนี้เป็น full range นะฮะคือ 2 ทางนะครับ ซึ่งมีกลางและแหลมรวมกันไปเลยนะครับ มาดูที่ crossover นะครับ crossover ก็ใช้เป็น Marani นะฮะ Marani DPA 260 RTA นะฮะ รุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะยอดนิยมนะฮะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมไปซื้อมือสองมาจากผับที่เขาปิดไปแล้วนะครับผมไม่บอกว่าเป็นผับใครนะครับ ส่วนของมอนิเตอร์ผมใช้ SAE นะฮะ ซึ่งเป็นSAE เท่าไหร่ไม่ได้มั่นใจแต่เป็นของ SAE เหรอครับ ตัวนี้ก็ราวประมาณสัก1,000 กว่าวัตต์ประมาณนั้น แล้วก็ กลางแหลมใช้เป็น Crown XTI Series 6002 ครับ XTI Series 6002 นะ ก็เป็นของ Crown นั่นเองนะครับ นี่คือส่วนของ power แล้วก็ crossover นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ console mix กันเลยครับผม ครับที่นี่ก็ใช้เป็น Allen and Heath QU Pack นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถ control ได้ทั้งในตัวมันของมันเองแต่ค่อนข้างจะยากแต่ก็เชื่อมเป็นWi-Fi ตัวนี้เป็น Apple Wi-Fi นะฮะ Apple Wi-Fi น่าจะเป็นประมาณ 5.1 GHz นะความถี่จำไม่ได้นะครับ โดย control ผ่าน iPad ตัวนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนั้นในอุปกรณ์นะฮะซึ่งบางครั้งก็ใช้หูฟังในการ mix เสียงด้วยนะครับ หูฟังก็เป็น ATM FX 70X นะฮะตัวนี้ผมก็ไม่รู้หรอกครับ ผมไม่ใช่ไอ้ลูกเจ้าของผลิตร้านหูฟังนะครับ ครับผม ส่วนมอนิเตอร์
Check check one two
ก็ใช้เป็น
A A T A
Phantom เหมือนกันนะฮะของ P Audio นะฮะ Phantom เหมือน กันนะฮะซึ่งปกติผมอาจจะใช้เป็น2คูณ 2นะฮะตัวนี้แต่ตัวนี้ก็เลยเหลือก็เลยมาใช้ที่มอนิเตอร์ด้วยนะครับ
one two A A A 1 2 2
เอา
A
มาดูไมค์ กลองครับไมค์กลองชุด
A A.
เฮ้เฮ้เฮ้ฉีโวเช็คเช็ค
ไม้กระเดื่องนั้นเป็น Shure นะฮะ Shure อะไรเอ่ย Beta 52A ครับ Shure Beta รุ่นนี้ก็ยอดนิยมนะฮะคุณใหญ่ แกบอกว่าอย่าเรียกว่าแกว่าใหญ่โลโซนะแกบอกว่าให้เรียกแกใหญ่ฟาเรนไฮต์นะฮะแต่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้แกก็ไม่อยู่วงฟาเรนไฮต์ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกแกว่าใหญ่อะไรนะครับ แต่แกเห็นก็ไป เห็นแกไปหาโลโซอยู่น่าจะใหญ่โลโซเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไมค์ทอมพวกนี้ก็จะเป็น Shure 57นะฮะ Shure 57 ยอดนิยมมาตั้งแต่สมัยเก่ากึกโบราณนะฮะไมค์ Shure พวกนี้นะครับ
หาหัวหาให้
คือไม่เคยเปลี่ยนแปลงใครก็ใช้ฝรั่งก็ใช้นะส่วนไมค์โอ้ยนี่เป็น Superlux นะฮะถูกๆนะฮะผมก็ไม่มีงบประมาณมากถ้าใครอยากให้ผมใช้ของดีๆก็บริจาคเลยนะฮะบัญชีลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผม เอาละครับตอนนี้มือ mix กำลัง mix เสียงกลองอยู่นะฮะซึ่ง mix รวมไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็ คุณ KK Sound นะฮะได้กำลัง mix อย่างขมงขมังเชียวนะครับ แล้วก็มืออื่นก็เริ่มทยอยเข้ามาตอนนี้มือกลองเขาก็ได้โชว์นะฮะ อย่างขมังขม้นนะฮะ